Hi my friend นะคะ and สวัสดี FC ทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็มาพบกับน้องต้นน้ำภูไทเร็คคอร์ดรายกันนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยนั่นเองนะคะ รู้ไหมคะว่าคนนั้นคือใคร คนนั้นเนี่ยก็คือ น้องต้นมนต์ภูไทเร็คคอร์ดนั่นเองค่ะหรือเรียกง่ายๆว่าน้องสาวของน้องต้นน้ำเองนะคะแทนแทน
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะคะมาแล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเพื่อน
ทำมาม่ากินค่ะ
มารีวิวมาม่ากินกันใช่ไหม แล้วมาม่าตาเลย
อาม่าตา
โอเค รสผัดไข่เค็มนั่นเองค่ะแล้วทำไมเราไม่ออกไปซื้อของกินข้างนอกกันนะทำไมเราต้องมานั่งต้มมาม่ากินกันด้วย
ก็เพราะว่า ข้างนอกมีระหว่างเชื้อโรคอยู่ก็ทุกคนก็ต้องใส่แมสถ้าทุกคนออกไปโดยไม่ใส่แมสเดี๋ยวเชื้อโรคจะใส่เข้าปาก
แล้วเชื้อโรคอันนั้นคือเชื้อโรคอะไร
ก็คือเชื้อโรค19ไงก็ โควิด-19อ่ะที่มันทำร้ายคนได้
โอ้โควิด-19หรือโควิด-19เลยเหรอ
ใช
โอ้
่
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวมากๆเลยนะช่วงนี้ก็
ใช่ ก็ต้องซื้อ
ระวังกันด้วยนะคะ อ่ะ มารีวิวมากันดีกว่า แทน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  มาแล้วนะคะมาม่าตาโอเคเนาะน้องต้นน้ำเชื่อว่าก็กำลังถูกใจสาววายเลยช่วงนี้เนี่ยใครเป็นสาววายยกมือขึ้นหน่อย เอ๊ะต้นมุนเป็นสาววายนะคะอ่ะแล้วคนคนนี้คือใคร
คือสาวาย
สาววายอะไรล่ะเขาคือ
นั่น
พี่วินเมดวินนั่นเองนะคะ
คือสาวายใช่ไหม
ใช่แล้วมันคือสาววายเมื่อวานยังนั่งดูเพราะเราคู่กันอยู่เลย
ใช่ เราสาว เราจะ สองเราอ่ะเป็นแม่ยาสองกันไง
อ๋อเป็นเหมือนกันสองคนเลยเป็นสาวเหมือนกันสองคนเลย
ใช่
เป็นของพี่วินเมดวินนะคะรสผัดไข่เค็มนะคะเลยเรียกง่ายๆว่าเป็นคู่จิ้นของใครพี่ไบรท์เลยไบรท์วชิรวิทย์นั่นเองนะคะแล้วต้นมือชอบคู่ไหนมากที่สุดเลย
พวกเราอ่ะ ไป
ทุกคู่เลยเหรอ
คู่นี้ไง
อ๋อคู่พี่วินกับคู่พี่ไบรท์ของรัตนานค่ะก็ชอบคู่นนนท์กับพี่ชิมอนนั่นเองนะคะสองคนนี้น่ารักมาก
ใช่ หนูก็ชอบคนสองคนนั้นเหมือนกัน
นนท์ชิมอนใช่ไหม
ก็ชอบสี
โอ้สี่คนเลยใครบ้างพี่เตนิวชอบไหม
ใช่
คิดสิง
ที่
ออฟกัน
ที่
ไบวิน
ที่
นนท์ชิมอน
ที่
นั่นมันห้าคู่แล้วเว้ย ชอบเหมือนกันเลยนะคะต้นน้ำก็บอกก่อนว่า
ที่
ชอบทุกคู่เลยใน GMMTV นะคะ ช่วงนี้นะก็รู้สึกว่าเฮลแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้นน้ำขอ move on ไปหลังบ้านก่อนเลยกันนะคะ มาถึงหลังบ้านแล้วนะคะแทนแทนมามาตาบังชันละโอ้โห อ่ะ หิวหรือยัง
หิวแล้วทำเลย
เดี๋ยว ลืมบอกวิธีการปรุง วิธีการปรุงนะคะก็จะอยู่หลังซองตรงนี้นั่นเองนะคะตรงนี้เลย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 อ่ะเราไปอ่านกันว่าวิธีการปรุงทำยังไงกันบ้างเนาะ 1. ต้มบะหมี่ในน้ำเดือด 400 มิลลิลิตรนะคะประมาณ 4 นาทีคนเบาๆเป็นครั้งคราวนะคะ 2. เทน้ำทิ้งออกจากหม้อเหลือน้ำไว้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ 3. นำบะหมี่ใส่จานใส่เครื่องปรุงคลุกเคล้าให้เข้ากัน 4. บะหมี่ของเราพร้อมรับประทานแล้วค่ะ
ไปกันเลย
อ่ะวัสดุของน้องต้นน้ำนะคะและน้องต้นบุญที่จะมีกันในวันนี้นะคะก็มีมาม่า 2. น้ำเปล่าสะอาดนะคะ 3. นี่กระทะที่เราเตรียมไว้แล้วแล้วก็เราจะเพิ่มรสชาติเลยก็คือ
ไข่
เข้ามาด้วยแล้วกันนะคะไข่เค็มยังไม่พอต้องมีไข่แตกเข้ามาอีกนะ อ่ะตอนนี้เนี่ยน้องต้นน้ำก็ได้ทำน้ำเดือดไว้แล้วเดี๋ยวเรา move มาอยู่ข้างหน้านะคะเราก็มา move กันอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นไหมเนี่ย จับไม่จับก็คิดเอาเองแล้วกันค่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้รอนานกันหรือเปล่าไม่หรอกแค่แป๊บเดียว อ่ะช่วงนี้น้องต้นน้ำก็เสียบปลั๊กรอนะคะแล้วก็เทน้ำเปล่าที่แสนจะสะอาดเนี่ยใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไป เปิดกันเลย โอ้น้ำเดือดแล้ว พร้อมยังเอ็นเองโอ้ยอุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแกะไงวะ แทนแทนมาแล้วนี่ไง อุ้ยหอมดมดูดมดูดมดู หอมมากเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย นั่นก็สุดเลยอะเราทำใจไม่ได้เราจะเก็บซองไว้เพราะว่าเป็นรูปของพี่วินเมดวินนะคะ เฮ้ดูเส้นดิคือหนามากหนามากหนามากหกแล้วหกแล้วอ่ะไอ้หกอีกแล้ว เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราหันกล้องเยอะเกินไป นี่ ใส่เข้าไป ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปแล้วเนาะ
เขาก็บอกว่า
ทิ้งไว้4 นาทีพร้อมกับคนเบาๆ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 นี่ คนเบาๆ4 นาทีนะเดี๋ยวไปหาที่จับเวลาก่อนนะคะเดี๋ยวน้องต้นน้ำมารอสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เราก็ ผ่านไปแล้วนะคะ4 นาทีเรามาอย่างมุ่งมั่นมากๆเลย ดู
หนูเอาเวลาไปแล้ว
แบบมีคนด้วยเนี่ย ดู น่ากินสุดๆมีไข่เราด้วย ไข่เราน่ากินมากไข่เราน่ากินสุดๆเราต้อง เอาออกจากเตาแล้วค่ะเพื่อ เราจะได้ไปใส่ในถ้วยเนาะหุยเส้นคือนุ่มมากเลยอะเอาจริงๆเส้นนุ่มมาก มาเดี๋ยวเราไปเตรียมถ้วยเพื่อเอามาใส่ก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้นะคะมาม่าของเราเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้
นี่ดูหน้าตาก่อนหน้าตาโอ้
ว
เราเพิ่มไข่มาด้วยนะคะ อ่ะนี่ อ่ะต่อไปแล้วก็ ทำอะไรใส่เครื่องปรุง ใส่ไปเลยดีกว่า อุ้ยน่ากินมากเลย
อย่าลืมกระดาษทิชชู่
เอากระดาษทิชชู่มาทำไม
ก็ไม่ใช่ต่างอ่ะ
โอ้ย น่ากินมากๆ
ตรงนั้นอ่ะเป็นแซ่บของพี่แต่ตรงนั้นเป็นแซ่บของหนูโอเคไหม
อ่ะ อุ้ยตรงใหญ่ตรงใหญ่
โอ๊ยเจ็บ
มีเพลงเราโปรโมทมาให้ด้วยดีมาก
โอ๊ยเจ็บแขนอ่ะคัน
ฉันเคยเก็บมันนอนคิดคนเดียว อุ้ย ที่ทำให้ฉัน กลายเป็นแบบนี้ คิดถึงเธอทุกวัน
และคิดถึง
อาจจะเป็นเพราะความรักไม่มีคำตอบ เลยบอกไม่ได้จริงๆทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่มาตั้งนาน ไม่เคยมีใครทำฉันเสียอาการหอมมากๆเลยอ่ะ ไปต่อไปคลุกเคล้ากันคลุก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 ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราเอาหน้าให้ดูว่าตอนที่เราคลุกเสร็จแล้วเป็นยังไง
หิวแล้ว
เป็นไรต้นบุญ
หิวแล้ว
คนได้รสชาติใช่ไหมเอ้ยกินแล้วแบบคือดีมาก
ก็คงมาจากกิ้วอ่ะ
กลิ่นคือดีมากๆกันทุกคน
ถ้าหนูได้กินหอยก็คือหนูอยากกินแล้วอ่ะ
อ่ะยกหนึ่งสองอุ้ย กลิ่นคือละมุนไหนบุญมาลองดมมาลองดม หอมมาก
หอม
โอ้ยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไม่อยากลองชิมมาม่าอย่างเดียวนะ ขอชิมมาม่าอย่างเดียว
เส้นก็ยืดอะไรอะไรก็อร่อย เราจะไม่ชิมก่อนเราจะให้ต้นมันเปิดก่อนคือเป็นพี่ที่ดี ร้อน
แล้วร้อน
ลืมเป่าให้นาง เดี๋ยวน้องต้นน้ำขอชิมก่อนแล้วกัน เฮ้ย ใช้ได้ ถึงว่าอาจจะดูแลเธอก็ตาม <laughs> ดีไหม
แต่บอกให้น้องเลยล่ะ
เอานิดเดียวนิดเดียว
น้องร้อน
ไม่ต้องมาชิม เป่าด้วยเดี๋ยวนางร้อน รักเธอจริงๆ บอกว่ารักเธอมากแค่ไหน เป็นไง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  ร้อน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  นางร้อนนางร้อน เป็นไงเป็นไงรสชาติ เยี่ยมไหม
เผ็ด
เอ้า ไม่เผ็ดเหรออร่อย แต่อร่อยปะแต่อร่อยใช่ปะ
วันหลังนะ ถ้ารีวิวแบบนี้ ถ้ารีวิวแบบใส่เครื่องแบบนี้นะข้างหลังนะไม่ต้องใส่นะ เพราะมันเผ็ด
โอ้แต่อร่อยนะสุดยอดเลยป่ะเดี๋ยววันหลังทำมากินแบบไม่ใส่พริก จัดไปป่ะ อ่ะตอนนี้ค่ะเราสองคนก็ขอตัวไปกินก่อนนะ คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดน้องต้นน้ำและน้องต้นมูลก็ต้องขออภัยด้วยอะไรกันนะคะ เพราะว่าการทำอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เลอะเทอะสำหรับพวกเราสองคนมากๆเลยแล้วกันนะตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ